จากที่มีการเจรจาหยุดโจมตีหลังเที่ยงคืน แต่ปรากฏว่ากัมพูชาได้ละเมิดข้อตกลง แถมยังโจมตีกองทัพไทยอย่างต่อเนื่องทำให้หลายคนออกมาตั้งข้อสังเกตว่ารัฐบาลเพลี่ยงพล้ำและอาจต้องถึงเวลา หากยังขับไล่ศัตรูออกไปไม่ได้ จะต้องขับไล่รัฐบาลแทน โดยล่าสุดวันนี้ 29 กรกฎาคม 2568 กองทัพภาคที่ 2 โพสต์ข้อความเปิดเผยว่า ฝ่ายกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิง พบการก่อกวนและการใช้อาวุธโจมตีเข้ามาในหลายพื้นที่ ฝ่ายไทยตอบโต้กลับตามสถานการณ์ ด้านการพบปะผู้นำหน่วยทหารในพื้นที่ โฆษกทบเผย ยังคงมีความพยายามดำเนินการอยู่ กองทัพบกได้รับรายงานจากกองทัพภาคที่ 2 ถึงสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยหลังจากที่ฝ่ายไทยได้ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง หลังเวลา 24 นาฬิกา และเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ในแนวหน้าอย่างใกล้ชิด หน่วยทหารในพื้นที่ได้รายงานพบการปฏิบัติทางทหารของฝ่ายกัมพูชาในหลายเหตุการณ์ตลอดคืน จนถึงช่วงเช้า โดยพบการก่อกวนและการใช้อาวุธยิงสนับสนุนเข้ามาในพื้นที่ฝ่ายไทย ในหลายพื้นที่ได้แก่ พื้นที่ช่องบก พื้นที่ช่องอานม้า พื้นที่ซำแต่ พื้นที่ปราสาทตะควาย และพื้นที่ภูมะเขือ ซึ่งฝ่ายไทยได้ตอบโต้ตามสถานการณ์ โดยใช้กำลังในแนวหน้า และอาวุธยิงสนับสนุน เพื่อยับยั้งการปฏิบัติดังกล่าวของฝ่ายกัมพูชา จากกรณีดังกล่าวพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้ออกแถลงการว่า ตามที่รัฐบาลไทยและรัฐบาลกัมพูชาได้บรรลุข้อตกลงร่วมกัน ในการยุติการสู้รบทางทหารบริเวณแนวชายแดน โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เวลา 24 นาฬิกาของวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 เพื่อเปิดโอกาสให้เกิดบรรยากาศแห่งความสงบ ลดความตึงเครียด และส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน กองทัพบกขอเรียนว่า ฝ่ายไทยได้ปฏิบัติตามข้อตกลงดังกล่าวอย่างเคร่งครัด โดยได้ทำการหยุดยิงบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา ทันทีที่ถึงกำหนดเวลา โดยความตั้งใจจริงและยึดมั่นต่อพันธกรณีที่ได้ตกลงร่วมกันของรัฐบาลทั้งสองประเทศ แต่เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่ง เมื่อถึงกำหนดเวลาดังกล่าว ฝ่ายไทยยังคงตรวจพบว่าฝ่ายกัมพูชาได้มีการใช้อาวุธโจมตีเข้ามาในเขตแดนของประเทศไทยอยู่หลายจุด ซึ่งถือเป็นการละเมิดข้อตกลงอย่างจงใจ เจตนาทำลายระบบความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกัน กองทัพบกจึงขอประณามต่อการกระทำดังกล่าว ฝ่ายไทยจำเป็นจะต้องใช้มาตรการโต้กลับอย่างเหมาะสม ภายใต้สิทธิอันชอบธรรมในการป้องกันตนเอง ยืนยัน ฝ่ายไทยไม่ได้ใช้กำลังทหารเพื่อรุกราน แต่เพื่อป้องกันการรุกล้ำและรักษาอธิปไตยของชาติ ภายใต้กฎกติกาสากล ขณะวันเดียวกันนี้ 29 กรกฎาคม 2568 ดร.ดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรม ประธานสถาบันประชาธิปไตยสุจริต ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ถึงกรณีดังกล่าวว่า ทหารยึดพื้นที่ของไทยคืนมาได้แล้วสองประเทศจะเจรจาอะไร คนไปเจรจาต้องบอกจุดยืนการเจรจาเพื่อประโยชน์ชาติไทย ดังนี้ 1. ต้องใช้แผนที่1ต่อ 50,000 2. ยกเลิก MOU 2543 และ 2544 3. ชดใช้ความเสียหายให้ประชาชน ผู้เสียชีวิตบาดเจ็บและทรัพย์สินเสียหายจากการรุกรานและใช้อาวุธสงครามเข้าฝั่งไทย และ 4. ให้กัมพูชาประกาศยอมรับผิดจากการรุกรานแผ่นดินไทย และจะไม่กระทำอีกตลอดไป ถ้าไปเจรจาแล้วขับไล่ผู้รุกรานไม่ได้ ประชาชนจะขับไล่รัฐบาลแทน ด้านสำนักข่าวอิสราได้เผยแพร่ข้อมูลถึงการเจรจาผ่านเว็บไซต์ ซึ่งมีเนื้อหาที่สำคัญจากนักวิชาการ รองศาสตราจารย์ดร.ปณิธานวัฒนายากร ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและต่างประเทศ โดยเปิดเผยถึงการเสียเปรียบของรัฐบาลไทยจากการเจรจาว่า 1. เรายังจัดระเบียบความมั่นคงตามแนวชายแดนไม่เสร็จเรียบร้อยดี 2. กัมพูชากำลังเพลี่ยงพล้ำทั้งในพื้นที่สู้รบและเวทีนานาชาติ และไทยกำลังจัดระเบียบตามแนวชายแดน แต่กลับต้องหยุดยิงก่อน ซึ่งในความหมายย่อมหมายถึงหยุดปฏิบัติการทางทหาร และการเคลื่อนกำลังทั้งหมดด้วย 3. ในเวทีนานาชาติ รวมทั้งที่มีหลายประเทศเข้าข้างกัมพูชา ประเทศเหล่านั้นเพิ่งชะงักจากการนำเสนอข้อมูลของไทยที่ UNSC ว่า กัมพูชาเป็นผู้จุดชนวนความขัดแย้ง และยังโจมตีเป้าหมายพลเรือนอย่างไม่เลือกหน้า และ 4. จากสถานการณ์ที่เสียเปรียบ กัมพูชาพลิกเกม ดึงจีนกับสหรัฐเข้ามาประกบเวทีเจรจาที่มาเลเซีย ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชม